เอาละผม อี พี นี้เราเปิดหัวกันด้วย map นี้เลยนะเพื่อน map World Zero นั่นเองนะเพื่อนซึ่ง map นี้นะผมบอกเลยว่าทำไม่ยากมากนั้นเพื่อนเขานะผมทำการเก็บไข่ทั้งหมด สามสิบห้า ฟองนั้นเพื่อนซึ่ง สามสิบห้า ฟองเนี่ยอันนี้มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนั้นเพื่อนคนไหนที่เข้ามานะ quest เขาจะอยู่ทางด้านล่างขวามือรูปไข่ตรงนี้นั้นเพื่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะผมวิ่งมารับ quest ตรงนี้ได้เลยนั้นเพื่อนเข้า dungeon ไปนะผมเลือกอันที่สามนั้นเพื่อนแล้วกดเริ่มกันไปได้เลยนะครับพอมาข้างใน dungeon อันนี้นั้นเพื่อนอันนี้นะครับเขาจะให้เรานะผมทำการฆ่า monster นะผมซึ่ง monster เนี่ยเราจะได้ไข่มานั่นเองนั้นเพื่อนอันนี้เขาจะสุ่มเกิดนั้นเพื่อนผมบอกเลยว่า map เนี่ยใช้เวลา ห้า นาทีก็เสร็จแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนการให้เพื่อนทำการยิงอย่างนี้ไปเรื่อยนะผมจนเพื่อนๆได้ไข่มาจนครบนั่นเองนั้นเพื่อน โอเคครับผมอันนี้เราก็ได้ไข่มาแล้วนั่นเองนะเพื่อนแล้วเพื่อนๆก็จะได้รับแบตอย่างนี้นั่นเองนะผมก็เป็นแบตง่ายๆหนึ่งแบตนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมตัดไปที่ผมตอนที่เราไปเจอกันอีก map หนึ่งเลยละกันนะครับเอาแล้วผมต่อกันที่ map ที่สองนั้นเพื่อนซึ่ง map ที่สองนี้นะเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามานะให้เพื่อนนะผมวิ่งหาผู้ชายที่เล่นกีตาร์ตรงนี้ได้เลยนะผม จากนั้นให้เพื่อนกดคุยได้เลยนะผมโดย quest วันนี้นะผมเขาเนี่ยให้เราไปที่ห้องสถานีวิจัยนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปนะผมไม่รู้ว่าใช่สถานีวิจัยหรือเปล่าต้องไปทำอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หนึ่งอย่างเอาเนาะเพื่อนอ่าแล้วเสร็จแล้วนะผมเขาจะให้เราเดินทางไปที่ตรงนี้นั้นเพื่อนตามรูปเลยนะผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปนะผมอ่ะวิ่งไปได้เลยนั้นเพื่อนคนไหนที่ฉากจบแล้วนะครับนี่ครับวิ่งมาข้างหลังนี้นะเขาจะอยู่ทางด้านหลังตรงๆคุณลุงคนนี้เลยนะผมมาวิ่งไปได้เลย พอมาถึงตรงนี้นั้นเพื่อนให้เพื่อนนะผมทำการคุยกับคอมพิวเตอร์ก่อนหนึ่งทีนะครับผมอ่ะคุยไปได้เลยนะครับ อ่ะจากนั้นเขาจะให้เราเล่นมินิเกมนั้นเพื่อนอันนี้นะเหมือนต้องเป็นตัวต่อพลังงานนั้นเพื่อนอันนี้เราสามารถกดจิ้มจิ้มได้เลยผมกดผิดก็ไม่เป็นไรนั้นเพื่อน อันนี้ใครคนไหนดูไม่ทันเพื่อนๆก็สามารถค่อยๆดูกันไปนั้นเพื่อน โอเคครับผมแล้วหลังจากนั้นนะเพื่อนเขาจะให้เรานะผมไปขุดเพชรนั่นเองนะเพื่อนเราก็สามารถวิ่งเข้าประตูไปได้เลยนะครับ เนี่ยครับแท่นเขาจะเป็นอย่างนี้นะให้เพื่อนขุดนะผมให้ได้เงินจำนวน ห้าพัน นั้นเพื่อน อ่ะใครที่เล่นในคอมนั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนกดค้างไปได้เลยนะผมอันนี้มันเหมือนจะไวกว่านั้นเพื่อนเลยเนี่ยผมก็มาลองกดค้างอย่างนี้นะแล้วก็กดค้างลากยาวแล้วค่อยวิ่งไปเก็บทีเดียวนั้นเพื่อนเห็นไหมเคลียร์เป็นชั้นๆผมบอกเลยน่าจะไวกว่านั้นเพื่อนอ่ะตีไปได้เลยนะผม เอาผมตอนนี้เพชรของผมก็เหลือแค่อีกประมาณสองร้อยห้าสิบเท่านั้นเองนั้นเพื่อนก็น่าจะใกล้ครบละผมว่าเก็บรอบนี้น่าจะครบเลยละกันนะผมอ่ะปึ๊บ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 โอเคน่าจะเกินละอ่ะ จากนั้นนะผมให้เพื่อนทำการกด back to top นะผมเพื่อขึ้นไปข้างบนนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนวิ่งไปส่งที่ลุงคนเดิมนั่นเองนะครับผมอ่ะ ห้าพันยี่สิบเก้า เก็บเลยก็ไม่เป็นไรนั้นเพื่อน นี่เลยครับผมจากนั้นมาคุยกับคุณลุงนั้นเพื่อนอ่ะ ห้าพันยี่สิบเก้า กด donate ได้เลยปึ้งเรียบร้อยครับผมเพื่อนๆก็จะได้รับแบตมาอย่างนี้นั้นเพื่อนเห็นไหมฮัสเซม diamond donate นั้นเพื่อนแค่นี้ครับผมเพื่อนๆก็จะได้รับแบตกันแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวตัดไปที่ map ต่อไปกันเลยนะครับเอาแล้วผมมาที่แบตที่สามกันต่อเลยนั้นเพื่อนอันนี้ครับซึ่งแบตนี้นะผมมาทำไปเมื่อวานผมลืมกดอัดคลิปนะผมใครที่เข้ามาใหม่เกิดตรงนี้ให้เพื่อนวิ่งเข้ามาตรงนี้นั้นเพื่อนวิ่งตรงเข้ามาได้เลยนะผม อ่ะเสร็จแล้วให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้นั้นเพื่อน story ตรงนี้นั่นเองนะครับวิ่งไป พอมาถึงตรงนี้เนี่ยอันนี้ให้เพื่อนเลือกได้เลยนะผมไปคนเดียวก็ได้นะเพื่อนหรือจะไปกับทีมก็ได้นะเพื่อนอ่ะพอเพื่อนคนไหนที่เกิดมาตรงนี้นั้นเพื่อนอันนี้นะให้เพื่อนวางตัวนะผมก็เหมือน map tower ทั่วไปนั้นเพื่อนแต่อันนี้นะผมรับแบตไปแล้วไงก็ให้ตั้งไปเรื่อยนะผมผมย้ำนั้นเพื่อนให้เพื่อนเล่นจนถึง wave ที่สิบนั่นเองนั้นเพื่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้รับแบตนั่นเองนั้นเพื่อนซึ่งหน้าตาแบตเขาก็จะเป็นอย่างนี้นั้นเพื่อนกระต่าย bunny อันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนหรือว่าใครที่มีเพื่อนเนี่ยก็ชวนเพื่อนมาแบกนะผมซึ่งมีเพื่อนมาแบกเนี่ยผมบอกเลยมันโคตรไวนะผมเหมือนผมที่ผมมาเล่นเมื่อวานนะผมก็ให้เขาแบกเหมือนกันนะผมผมบอกเลยว่าผมอ่ะโคตรไวนะเพื่อนจากนั้นเหมือนเดิมนั้นเพื่อนแล้วตัดไปที่แบตสุดท้ายสำหรับคลิปนี้เลยละกันนะครับผมเอาละผมตัดมาที่แบตสุดท้ายกันเลยละกันเพื่อนแบตนี้ก็คือแบต Arsenal นั่นเองนะเพื่อนให้เพื่อนทำการกดเริ่มตรง The Hunt ตรงนี้นะผมด้านซ้ายล่างตรงนี้นั่นเองนั้นเพื่อนกดไปได้เลยนะผมอ่ะเพื่อนๆมาโผล่ตรงนี้นะครับอันนี้นะครับเขาจะให้เราทำการเล่นเนื้อเรื่องไปนั้นเพื่อนซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้นั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆต้องค่อยๆเล่นไปนั่นเองนะผมเปิ่งผมบอกเลยว่าไม่ต้องรีบนั้นเพื่อนถ้าเพื่อนรีบคนไหนรีบไปเนี่ยผมบอกเลยระวังตายนะผมอ่ะวิ่งมาเพื่อนถ้ามันขึ้นเต้นอย่างนี้ก็ระวังนะผมระวังโดนยิงนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นนั้นเพื่อนพอเพื่อนเคลียร์ตัวโกดังหมดใช่ไหมให้เพื่อนวิ่งขึ้นไปข้างบนได้เลยนะผม อ่ะวิ่งตามมาได้เลยนะเพื่อนผมจะตัดเป็นช่วงๆแล้วเดี๋ยวผมจะกรอภาพซะส่วนใหญ่นะเพื่อนถ้าไม่ตัดแต่คลิปมันยาวนะครับ อ่ะจากนั้นนะเพื่อนพอเพื่อนคนไหนที่เจอคีย์การ์ดนะให้เพื่อนเก็บไปได้เลยนะเพื่อนจากนั้นเนี่ยเราต้องไปสแกนประตูสีเหลืองตรงนี้นะเพื่อน โอเคจากนั้นก็วิ่งต่อเลยนะผม เอ เค มาดิผมบอกเลยปืนนี้โคตรโกงฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเคครับผมมองหน้ามองหลังดีๆนะเพื่อนจากนั้นให้เพื่อนมากดปุ่มตรงนี้นะครับผมจากนั้นให้เพื่อนเล่นมินิเกมนะผมที่มันจะเป็นวงสีเขียวๆนะเพื่อนเพื่อนก็กดตามไปได้เลยนะครับอ่ะแล้วพอจากนั้นนะครับให้เพื่อนวิ่งออกประตูสีเหลืองเหมือนเดิมได้เลยนะเพื่อน เกือบตายอ่ะวิ่งขึ้นไปนะเพื่อน มีหรือเปล่าไม่มีอ่ะวิ่งไปเก็บปืนได้เลยนะครับปืนพกผมว่าแรงกว่านั้นเพื่อนใครที่จะเล่นน่ะก็ปืนพกไปโดนหัวนัดเดียวตายนั้นเพื่อนอันนี้อะไรวะ อุ้ยสกาโอเคสกาน่าจะไม่ดีดขออนุญาตใส่สกาเลยละกัน โอเคน่าจะหมดนั้นเพื่อน วิ่งไปเลยละกัน แล้วหลังจากนั้นเหมือนเดิมนะเพื่อนค่อยๆไปนะเพื่อน ปึ๊บ โอเคชิบหายปึ้งมาเลยปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งเรียบร้อยแตกสี่ไปเด้ โอเคตายนะเพื่อนนึกว่าไม่ตายนะผมอ่ะวิ่งไปครับ อืมเมื่อกี้หยอกไง เฮ้บ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะโอเคตายหมดอ่ะตัวหนึ่ง โอเค โอเคกระโดดบินยิงหัวเฮ้บเป้งอุ้ยเป้งอุ้ยเป้งอุ้ย เกือบตายครับผมขออนุญาต reload เลือดก่อนเลยแล้วกันนะผมเกือบไปแล้วไง โอเคบวกยี่สิบสวยงาม เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเก็บบาซูก้าตรงนี้ไปได้เลยครับผมแล้วหลังจากนั้นนะให้เพื่อนวิ่งกลับไปนั่นเองนะเพื่อนวิ่งกลับไปตรงประตูสีน้ำเงินนะผมวิ่งไกลอยู่อ่ะตามผมมาก็ได้นะผม อ่ะพอถึงแยกห้องเหลืองๆตรงนี้ให้เพื่อนเลี้ยวซ้ายไปนะเพื่อนจะเจอประตูสีน้ำเงินนะครับ โอเค ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งกระบอกนะเพื่อนเฮ้ยพอเปิดประตูปั๊บเนี่ยก็ระวังตายนะเพื่อน ยิงทะลุได้ไหมโอ้ยยิงทะลุก็ได้นะผมแต่ตายไหมอ่ะ อย่าบอกว่าไม่ตายนะ โอเคครับผมน่าจะตายอยู่นั้นเพื่อน พอมาถึงตรงนี้นะครับให้เพื่อนทำการเล่นแบบผมก็ได้นะหรือว่าใครไม่ใช่ไม่ถนัดเนี่ยเพื่อนๆก็ไปเล่นตรงประตูก็ได้นะผมซึ่งประตูเนี่ยเพื่อนๆก็จุกเอาจุกเอานะผมอย่างนี้ไปเรื่อยนั้นเพื่อนเดี๋ยวก็ผ่านเองนะครับผม อ่าเรียบร้อยครับแบตของเพื่อนก็จะได้รับทางด้านขวามือตรงนี้นะเพื่อนเห็นไหม Operation อะไรสักอย่างนะผมผมก็อ่านไม่ทันนะเพื่อนก็เป็นแบตง่ายๆอีกสี่แบตนั้นเพื่อนซึ่งใครที่มีเวลาว่างเนี่ยยังไงอย่าลืมไปทำกันนะผมสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนแล้ว อี พี หน้าเนี่ยผมจะพาไปรับแบตอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า